ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์ บ้วนกิยพันธ์นะครับ สำหรับเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ ที่ไม่รู้จักทิดบ้วนบางประมา ก็ให้ไปฟัง ทาง YouTube BUAN Channel นะฮะวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 นะผมก็แนะนำตัวเอาไว้ให้ได้ทราบ นะฮะ วันแต่ละวันเนี่ยนะครับมันก็จะมีความสำคัญอยู่ในตัวที่เขากำหนดเป็นวันนั้นวันนี้ ทีนี้เมื่อวานเนี่ย นะผมก็ไปพูดถึงเรื่องอุทยานมัจฉาปักษานิเวศสำหรับคนที่ จะปรับพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ทีนี้เมื่อวานก็มีความสำคัญ ถ้าเป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่งเขาก็เรียกว่าวัน April Fool Day คือวันโกหก เขาพูดจาโกหกออกข่าวโกหก อะไรต่ออะไรเขาบอกอนุญาตให้โกหกได้หนึ่งวันแม้อันเนี้ย เป็นธรรมเนียมฝรั่งที่ ผมต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ชอบ นะครับไม่ชอบ เพราะฉะนั้น ทุกเรื่องที่ทิดบ้วนบางมานำเสนอไป ไม่ว่าจะเป็น ทาง สื่อโซเชียลมีเดีย ที่ไลฟ์สดเวลาทุ่มครึ่งของเมื่อวานนะหรือ จะเป็นคลิปเสียงเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องโกหกแต่ประการใด นะอันนี้เป็นธรรมเนียมที่ ถ้าใจผมว่า ไม่น่ารับเข้ามาไว้ในบ้านเรา นะเพราะว่ามุสาวาทาเวรมณีนี่มันก็เป็นเรื่องผิดศีลอยู่แล้ว นะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ย ผมจะข้ามไปก็ดูกระไรอยู่ เมื่อวานนี้วันที่1เมษายน เป็นวันอะไรครับ เป็นวันข้าราชการพลเรือน พี่น้องครับ บางครั้งพอพูดถึงคำว่า ข้าราชการ นะฮะ ก็คือข้าของพระราชา นะครับ และหลายคน ก็อาจจะบอกโอ้โห ไม่อยากไปติดต่อราชการ เบื่อคนราชการ มันก็อาจจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่ เราต้องให้กำลังใจ และก็ต้องบอกว่า ข้าราชการส่วนใหญ่นั้น เป็นข้าราชการที่ เรียกว่าเป็นพื้นฐาน ของประเทศ นะฮะท่านสังเกตดูสิครับเมื่อไหร่ที่ว่างเว้น คณะรัฐบาลผู้ปกครองเนี่ย เราก็ยังอยู่ได้ เพราะอะไรฮะเพราะเรามีข้าราชการประจำทำงานอยู่โดยเฉพาะ ที่จะพูดวันนี้นะ ก็คือจะบอกว่า ยังถ้าคนที่ทำงาน ใกล้ชิด กับพี่น้องเกษตรกรที่ไปมาหาสู่ พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ก็จะเป็น ข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะไปทำงาน ใกล้ชิดเกษตรกรทิดบ้วนมองมาเองก็มี ลูกชาย ก็ทำงานอยู่กรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ที่จังหวัดแพร่ นะฮะที่ล้องกวางนะครับ นะเขาก็มีความสุข เวลาไปพบปะเกษตรกรไปเจออะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็มีปัญหาติดขัด อะไรที่วินิจฉัยไม่ออกดูไม่รู้เนี่ยเขาก็จะ ถามพ่อพ่อก็บอกให้ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าราชการที่ทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรมากๆก็คือเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร เขาก็บางครั้งถ้าไม่ได้เจอตัวท่าน ข้าราชการเหล่านั้นก็แปลว่าเขาก็มีงานที่จะต้องรวบรวม สรุป นะฮะยอดการเพาะปลูกในพื้นที่มีเท่าไรอะไรต่ออะไรเขามีงานนะครับต้องทำงานกันทุกวัน นะฮะส่วนข้าราชการที่อาจจะไม่ค่อยได้ไปพบ กับท่านบ่อยนัก ท่านเหล่านี้จะเป็นนักวิจัย นักวิจัยที่ ทำงานวิจัย งานวิจัยหลายชิ้น ก็เป็นงานวิจัยที่อยู่ในห้อง ปฏิบัติการ ถ้าพูดแบบ ทั่วๆไปก็บอกอยู่ห้องแลบห้องแลบ คำว่าแลบก็คือ laboratory ก็คือห้องปฏิบัติการ นะครับ แต่ว่าผลงานที่เขาวิจัยเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะไปส่งผล ต่อพี่น้องเกษตรกรเยอะแยะยกตัวอย่างเช่น อย่างปีนี้ เราก็จะมีพันธุ์หม่อน นะฮะ แล้วก็เราก็จะมีพันธุ์ข้าว แล้วก็จะมีพันธุ์พืช หลากหลายชนิด ที่จะลงท้าย ด้วยคำว่า72เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในโอกาส72พรรษา แม้พูดถึงเรื่องนี้เมื่อวัน อาทิตย์ที่31ผมก็คุยทาง FM 100.5 ผมก็ดันไปเผลอบอกว่าไอ้ที่จะบอกว่าพันธุ์อะไรมันมีคุณลักษณะยังไงนั้น ต้องรอให้กรมวิชาการเกษตรเขาแถลงซะก่อน แหมพูดผิดกรมไปหน่อย นะจริงๆก็นั้นพูดถึงพันธุ์ข้าวก็ต้องเป็นกรมการข้าวอันนี้ก็ขอแก้ข่าวซะหน่อย นะแต่ความรู้สึกผมนะเนื่องจากว่า ผม รู้สึก ว่า หน่วยงานนี้มันก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าสมัยก่อน กรมการข้าว สมัยก่อนก็มีกรมการข้าวกับกรมกสิกรรม ต่อมากรมการข้าวก็ถูกยุบ เหลือแค่กองการข้าวอยู่ในกรมวิชาการเกษตร นะกรมกสิกรรมก็แตกตัวออกมาเป็นกรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตร ทิดบัวหลงมาก็บอกเอ้ยข้าวมันสำคัญ มันต้องให้เป็นกรม และที่สุดเขาก็มาสถาปนา เป็นกรมการข้าวอย่างเดิม แต่คนมักจะไปนับอายุ กรมการข้าวช่วงหลังนี่ผมบอกเฮ้ยไม่ได้เพราะกรมการข้าวมันมีอายุมา ตั้งแต่นาเนกาเรมาแล้ว นะครับเอาละแต่มันจะอายุเท่าไหร่อะไรก็ช่างแต่ที่สำคัญท่านดูนะครับผมยกตัวอย่าง ความสำคัญของนักวิจัยเนี่ยอย่างเรามีพันธุ์อย่างปีนี้ เราก็จะมีพันธุ์ข้าวหอมออกมา3สายพันธุ์ แต่รวมๆแล้วพันธุ์ข้าวหอมพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ ข้าวแข็งพันธุ์ข้าวสาลีอะไรต่างๆเนี่ยข้าวไร่ด้วย ปีนี้เราจะออกมาทั้งหมด10พันธุ์เดือน ในแต่ละพันธุ์เนี่ยถ้าเราไปดูประวัติของพันธุ์ เขาต้องใช้เวลาทำงานเนี่ยเป็น10ปีนะครับ ผมจะลองเล่าถึงความเหนื่อยยากของนักวิจัยหน่อย เริ่มแรก เขาจับพันธุ์ข้าวผสมกัน พอผสมเสร็จ เขาก็คัดเลือก นะฮะจนก็ได้เมล็ดพันธุ์ที่เขาต้องการอันนี้ เมล็ดชุดนี้อย่างข้าวเนี่ยเขาเรียกเมล็ดพันธุ์คัด นะครับเมล็ดพันธุ์คัด คัดเลือกไว้ แต่ยังอยู่ในมือนักวิจัย นักวิจัยก็เอาไปทำงานวิจัย ในสถานี วิจัยข้าวต่างๆนะครับจะเป็นชัยนาทพิษณุโลกสุพรรณบุรีปทุมธานีอะไรก็แล้วแต่ พอผสม พอ ทดลองปลูกในสถานีวิจัยข้าว ได้เมล็ดพันธุ์มาตรงเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเมล็ดพันธุ์หลัก นะฮะ แต่ยังอยู่ในมือของ สถานียังไม่ถึงมือชาวบ้าน พอคัดเลือกออกมาได้เรียบร้อยแล้วว่านี่ เป็นพันธุ์นี้พันธุ์นู้นพันธุ์นั้นเขาก็จะไปแจ้ง ขอขึ้นทะเบียน ไว้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาพันธุ์พืช แล้วก็ประกาศ เป็นพันธุ์พืช รับรอง นะฮะ และก็เริ่มเอาเมล็ดพันธุ์หลัก ไปขยายพันธุ์ เพื่อที่จะส่งเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ไป ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จะปลูกข้าวต่อไป เราก็เรียกว่าเมล็ดพันธุ์ขยาย เพราะฉะนั้น นักวิชาการบางท่านเนี่ยนะ ท่านจะอยู่เบื้องหลัง ท่านอาจจะไม่ได้รู้จักชื่อท่านเลย นะเพราะว่าก้มหน้าก้มตาทำงานวิจัย แต่ทิดบ้วนบางมาเนี่ย นะเลือกอนาคต ตัวเองว่า จะมาทำหน้าที่เผยแพร่วิชาการให้ถึงมือพี่น้องเกษตรกร ผมก็ จากที่เป็นอาจารย์ แล้วก็ทำงานวิจัย แต่นอกจากวิจัย ผมก็มาทำงานถ่ายทอด เทคโนโลยี ทางผ่านทางวิทยุ เริ่มแรกก็วิทยุ AM ต่อมาก็ F ต่อมาก็มีทำรายการทีวี แล้วก็ทำวิทยุ FM ที่ 100.5 ซึ่งยังทำอยู่ AM ก็ยังทำอยู่ที่พิษณุโลกแล้วก็ที่ จันทบุรี นะครับ และก็ต่อมาก็มีสื่อโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือจะเป็น TikTok ท่านก็ติดตามชม นึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกพิมพ์คำว่าทิดบ้วนชวนคุย หรือทิดบ้วนบางประมาเข้าไปหรือแม้แต่เพลง ที่ผมแต่งผมก็ ลงไปให้ท่านได้ ไปฟังกันดูเราไม่ใช่นักร้องอาชีพแต่ทุกเพลงท่านฟังดูแล้วคิด จะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าในตัวเนื้อหาของเพลง เพราะฉะนั้นสรุปความวันนี้ก็คือว่า 1 เมษายนวันข้าราชการพลเรือน ผมก็ขอส่งกำลังใจให้กับข้าราชการทุกกรมกอง ทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน และ ข้าราชการยุคใหม่ นะหัวใจต้อง ทำงานเพื่อ ประชาชน ก็ฝากน้องๆข้าราชการในยุคหลังๆเอาไว้ด้วยและขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร